แอดร้านที่เราไปกินวันศุกร์อยู่ไหนอะ
ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับก็เอาโฆษณาของสสสมาแซวนะสำหรับตัวนี้นะก็เป็นตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นนักสู้หมัดเมานะครับผมหรือว่า xiao chun นั่นเองนะครับอ่าเจ้าตัวนี้ก็เป็นตัวที่มีความสามารถอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือมันสามารถที่จะโจมตีพร้อมกับที่ให้ buff attack ได้ด้วยแล้วก็ทำ combo หมัดเมาต่างๆได้อย่างน่าสนใจทีเดียวนะครับแล้วก็ประกอบกับอันนี้เป็น season ของ Special League ด้วยนะครับก็เลยเอา monster ที่อยู่นอกกระแสนะครับมาเล่นให้เพื่อนๆดูกันว่าเอ้ยตัวนี้มันมีประโยชน์ยังไงนะก็อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลพื้นฐานละกันแล้วเพื่อนๆดูว่าตัวนี้ถ้ามันสามารถที่จะแบบเอาไปปั้นแล้วไปเล่นกับทีมเพื่อนได้ก็ลองเล่นดูนะครับสำหรับ xiao chun นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลพื้นฐานของ xiao chun กันก่อนนะครับ xiao chun นะครับเป็น monster สามดาวนะครับธาตุไฟสาย Attack นะครับ เอช พี อยู่ที่ แปดพันห้าร้อยหกสิบห้า นะก็ เอช พี ค่อนข้างต่ำด้วยด้วยเป็น monster สามดาวด้วยนะครับ Attack อยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด Attack ค่อนข้างเยอะนะครับตามสายเลยนะครับ Defense อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ Defense ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากนะครับเพราะฉะนั้นการใส่ rune ต่างๆเนี่ยก็ไม่ต้องไปอัดตัว Def เปอร์เซ็นต์เยอะนะเพราะว่าจะได้ผลออกมาที่น้อยนะครับก็เน้นการใส่พวก Def Flat หรืออะไรถ้าถ้าเกิดว่าอยากที่จะเพิ่ม Def นะครับ Speed อยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะครับก็ค่อนข้างช้านะสำหรับตัวนี้นะครับอ่าก็ตัว skill นะครับผมก็เรียกได้ว่าโอ้โหเป็นราชาหมัดเมาใช้ต่อสู้ได้หลายแบบทีเดียวนะครับก็ตัว leader skill นะครับเป็นการเพิ่ม attack ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ใน Guild War นะซึ่งจริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นักนะครับอ่าก็ Tiger Punch นะครับท่านี้เป็นท่าเด็ดเลยเพราะว่าเป็นท่าที่อ่าสามารถที่จะทำให้เจ้าตัว xiao chun เนี่ย ทำงานได้ดีพอๆกับลมมืดเลยทีเดียวนะครับก็เริ่มต้นนะครับเป็นการโจมตีศัตรูสองครั้งนะครับแล้วก็เป็นการเพิ่มให้ buff attack กับทีมทั้งทีมด้วยสอง turn นะครับแล้วก็อ่าก็จะทำการแล้วก็พอโจมตีเสร็จก็จะเมาแล้วครับผมแล้วก็โจมตีศัตรูด้วยนะครับผมด้วยท่า rolling punch นะครับผมแล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากก็คือหลังจากที่ใช้ท่าเนี่ยคือยิงเสร็จปุ๊บแล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะแบบไปต่อยศัตรูตัวอื่นต่อก็คือได้ buff attack แล้วเราก็ไปต่อยชาวบ้านกันด้วยนะครับซึ่งถือว่าโอเคเลยนะ Drunken Kick นะครับท่านี้เป็นการโจมตีศัตรูนะครับผมด้วยอ่าด้วยด้วยท่าหมัดเมานะครับแล้วก็มีโอกาสในการกลิ้งไปต่อยท่า rolling punch หรือท่าหนึ่งอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับก็ท่านี้ cooldown สาม turn นะถ้าอัพเต็มแล้วนะครับแล้วก็ท่าหนึ่งนะครับ rolling punch นะท่านี้เป็นการโจมตีศัตรูนะครับแล้วก็ท่านี้เป็นท่าต่อยที่จะตีทะลุ def ด้วยนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดดาบหักด้วยโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับอัพเต็มก็ awakening อ่าอ่าตัว awakening chance ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีโอกาสในการที่ทำให้ศัตรูติดดาบหักได้ด้วยนะครับอ่า ขอโทษนะครับ activation chance นะของท่านี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าแล้วหลังจากที่ awake เสร็จแล้วนะ ก็จะเพิ่ม crit rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เลยทำให้ตัวนี้ทำทำ crit rate ได้ค่อนข้างจะง่ายดายมากขึ้นด้วยนะครับ อ่าแล้วก็กลายร่างเป็น xiao chun นะ อันนี้ผมจะลองทำให้ดู สอง สายนะครับ เป็นสายที่เป็น damage ด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังเป็นสายที่อ่าอีกแบบหนึ่งก็คือที่เอาไปเล่นใน Special League นะครับ ตัวนี้ก็จะประหยัดดาวด้วยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูการ skill test นะครับของ xiao chun นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูพลังของ xiao chun กันนะครับ อันนี้เป็น skill test นะนะครับ ก็ตัว xiao chun เนี่ยมันก็จะทำ buff attack ให้ทีมได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราอันเนี้ยก็คือเราทำเป็นสาย damage เนาะก็คือถ้าเป็นสาย damage เดี๋ยวเราจะลองดูกันว่า xiao chun มันสามารถที่จะต่อยด้วยแบบพวก buff attack อะไรต่างๆ ได้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ปึ๊บอ่าอย่างนี้นะ แล้วก็เนี่ยครับ Tiger Punch นะครับเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมด สอง ครั้งนะครับ แล้วก็ให้ buff attack กับทีมด้วยนะ เนี่ยก็จะทำการกลึบก่อนนะ อ่า ก็เนี่ยครับต่อยเสร็จแล้วก็จะได้ buff attack กลับมานะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็คือจะมีโอกาสในการแบบ เอ้ย ต่อยศัตรูต่อด้วยท่าหนึ่งอีกครั้งหนึ่งด้วย ซึ่งเป็นการต่อยแบบทะลุ defense นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูอ่า แบบ แบบที่แบบมี buff attack แล้วกันบ้างนะ ว่าถ้า Tiger Punch อะไรพวกนี้มันจะทำงานได้ดีไหมนะ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการไปต่อยท่าหนึ่งด้วย เป็นแบบเป็นทะลุ def นะครับ นี่ปุ๊บ นี่ฮะ แล้วก็เดี๋ยวเจ้าตัว อ่า xiao chun ก็ต่อยเข้าไปนะ เนี่ยปุ๊บนะครับ เห็นไหมทำเป็น rate ก็ถือว่าแรงอยู่แล้วก็ไปต่อยตามด้วยท่าหนึ่งอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นต่อยทะลุ def นะครับ อ่า base attack อาจจะไม่ค่อยเยอะอะไร แต่การต่อยทะลุ def ก็ถือว่าหวังผลได้ดีมากในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยเผื่อใครแบบว่าชอบ add นะ <laughs> เผื่อใครชอบแบบ add ร้านที่เราไปกินวันศุกร์อยู่ไหน <laughs> ลองดูนะตัวนี้แต่ว่าไม่สนับสนุนให้ดื่มสุราแล้วก็เดินทางหรืออะไรอย่างนี้นะครับ เราห้ามเด็ดขาดเลยนะ ต้องเพื่อนๆต้องระวังกันให้ดีๆนะครับ เอาล่ะมา อันนี้เป็นธาตุน้ำนะท่าสองนะครับ Drunken Kick นะเป็นการโจมตีสูงทั้งหมดนะครับท่านี้จริงๆอ่ะค่อนข้างแย่เพราะว่าไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเลยมีแต่ damage อย่างเดียวแล้วก็มีโอกาสในการตีท่าหนึ่งเพิ่มเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยแต่ว่าโอกาสในการตีท่าหนึ่งก็ยากอยู่คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ ซึ่งตอนนี้ก็เล่นกับ rune อี เอ็กซ์ ก็ได้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับอ่าแต่เดี๋ยววันนี้จะเอาให้ดูเป็นแบบว่า buff ทีมเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่านี่นะครับ ก็อันนี้คือ skill คร่าวๆของ xiao chun นะ แล้วถามว่าใน dungeon เนี่ยลงอะไรได้ได้บ้างนะครับ เนี่ยก็ ถือว่าพอจะเล่นได้กับ dungeon ที่เป็นแบบพวกธาตุลมพวกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็พวก dungeon แบบ dungeon ธาตุลมอ่าหรือว่าจะเป็นแบบเอ้ย Steel Fortress อันนี้ก็ลองเอามาใส่ใน Steel Fortress ดูเผื่อแบบอ่า buff ดาบขาดอะไรอย่างนี้นะ ก็ xiao chun ก็เป็นตัวที่จะมาเติมตรงนี้ได้นะครับ damage ก็ถือว่าไม่ค่อยแย่เท่าไหร่นักนะ สำหรับทีมนี้นะ ก็สำหรับทีมเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบว่าเป็นการทดลองในการเติม damage เฉยๆ ก็ไม่ได้แนะนำถ้าเกิดว่าใครใครทำทีม speed ทีมนะครับ แล้วก็แบบเอ้ยมีแบบโพล่าไฟหรืออะไรอย่างนี้นะ ก็ สามารถที่จะใช้ตัวนั้นได้เลย แต่อันนี้แบบเอาเรียกได้ว่าเอาข้อดีของมันมาใช้ให้ดูกันนะครับ อ่าก็ใช้เวลาหน่อยนึงนะ เนี่ยเรามาดูมาดูตำแหน่งของ xiao chun กันนะครับ เวลาที่ xiao chun ลง dungeon เนี่ยเขาก็จะเป็นตัวที่แบบว่าเพิ่ม attack buff attack ให้ทีมด้วยเผื่อแบบ buff attack ในทีมขาดใช่ไหมเนี่ยปุ๊บ buff ใช่ไหมแล้วทีมเราก็ทำ damage ได้ดีขึ้นนะ เนี่ยก็จริงๆอันนี้อันนี้ผมตั้งใจจะลองมาทำ speed ทีมด้วย xiao chun มาพักหนึ่งแล้วแต่ว่ามันไม่สำเร็จนะ <laughs> อ่าก็เลยได้ถือโอกาสได้เอาตัวนี้มานำเสนอในใน Special League ไปด้วยเลยนะ เนี่ยครับก็ถือว่าแรงอยู่นะใช่ไหมถ้าโจมตีก็ไม่แย่ทีเดียวสำหรับเจ้าตัวหมัดเมาธาตุไฟนะครับ อันนี้ไม่ติดไม่ติดปีกนะ <laughs> แย่แล้วต้องรอปีกแล้วเนี่ยปีกมายังปีกมายัง ปีกแดงปีกแดงไม่มา <laughs> xiao chun อ่าก็เกิดขึ้นได้นะอ่าโอกาสการที่แบบไม่ติดปีกแดงเลยอย่างงี้ก็เป็นไปได้นะครับ อ่าปึ๊บ ปึ๊บอ่ามาแล้วปีกแดงมาแล้วรอคนลบนะครับรอคนลบ Cowgirl ลบหน่อยเร็ว Cowgirl ลบหน่อย Cowgirl ไม่ยอมลบเออ รอคนลบคนลบมายังคนลบยังไม่มา ปึ๊บอ่ะต่อยไปแต่เดี๋ยวใกล้โดนลบแล้วนะครับ ปึ้งโดนต่อยไปทีนึงนะติด slow กันทั่วหน้านะครับ อ่ะ Tiger Punch มาแล้วโอเคนี่ Tiger Punch หน่อยสิ Cowgirl ลด Attack Bar นะครับมาแล้วปึ้ง xiao chun xiao chun นั่นแหละ อืมแต่ว่าพี่เคนก็ทำ damage ได้ดีนะก็ <laughs> อย่าลืมใช้พี่เคนแล้วก็ชา Shadow Claw กันได้เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่หากันได้ทุกคนนะครับเอาละนี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตำแหน่งของ xiao chun นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูใน World Arena กันบ้างนะ Special League รอบนี้ก็ถือว่าเอามาใช้ได้ด้วยนะครับก็ลองเอาเอามาเล่นใน Special League ดูนะก็เป็นตัวที่แบบเอ้ยประหยัดดาวดีนะครับประหยัดดาวดีแล้วก็เล่นสนุกดีนะครับ เอาละครับสำหรับใน World Arena ของ xiao chun นะผมก็ทำให้แบบเป็นตัวแรกที่อ่าตัวตัวแรกๆที่ออกในทีมนะครับทำเป็น Swift Speed นะครับมีพลังโจมตีนะครับแล้วก็เอ้ยออกไปช่วยทีมได้ทำ damage ได้ดีระดับหนึ่งด้วยความที่ xiao chun เนี่ยเป็นตัวที่แบบว่ามีอ่ามีตัวที่เป็น Awaken Bonus เป็น Critical ด้วยนะก็เลยทำให้อ่าสามารถที่จะทำ stat ที่เป็น crit ได้นะครับผมกับ rune Swift ของผมได้ค่อนข้างจะโอเคเลยนะนี่ขนาดใส่ว่าเป็น Blade แล้วนะ <laughs> ใส่เป็น Blade แล้วอันนี้ rune นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือ artifact สองข้างนะครับก็เอา attack ไปเลยนะไหนแบบเป็น YOLO นะเป็นสาย YOLO ก็คือแบบว่าแบบว่าออกแล้วก็ถ้าได้ออกปุ๊บก็ซัดเลยนะ <laughs> ซัดเลยตีหนักเลยอะไรแบบนี้นะครับอ่าเรามาดูกันนะ สำหรับเจ้าตัว xiao chun นะเผื่อใครว่าหาตัวประหยัดประหยัดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออช่วยลด cost ให้ทีมได้นะครับแล้วก็ทำ buff attack ได้แล้วก็เป็นสายโจมตีนะครับก็ xiao chun ก็ถือว่าไม่แย่นะ แล้วก็ในวิดีโอที่แล้วเรามีการรีวิวเจ้าตัวนางฟ้านะครับผมธาตุลมไปด้วยนะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีนะครับ ลองไปเล่นดูกันนะครับ อ่ามาปึ๊บอันนี้ลบนะแล้วก็ slow ปึ้งเข้าไปด้วยนะ นี่นะครับ แล้วก็เล่นกับลูกเต๋าแสงนะลูกเต๋าแสงก็อ่าเป็นตัวคอยแบบลด attack อ่าลด attack bar ฝั่งศัตรูวน turn เราใหม่อะไรอย่างงี้นี่ฮะ Drunken Kick เห็นไหมถือว่าแรงใช้ได้อยู่ทีเดียวเลยนะสำหรับ xiao chun นะครับ เนี่ยปึ้ง แต่ระวังกด skill ไม่ทันกันนะ <laughs> เจ้านางฟ้านี่นะกิ้งฝั่งนู้นได้ก่อนนะครับตึ้งๆ แต่ xiao chun ก็จะบางบางกรอบเลยนะเป็นสายบางกรอบ ปึ๊บอ่าลด Attack Bar เรื่อยๆ Lich ฝั่งนู้นได้บ่อยนะ <laughs> ฝั่งนู้นนี่ขนาดว่าได้ได้ได้ turn บ่อยๆ ก็เราก็ยังพอฝ่าฟันไปได้เลยนะครับ เนี่ยปึ๊บอ่าแล้วอันนี้เราก็แบบเริ่มทำ ซี ซี แล้วนะ xiao chun ก็ตายไปแล้วนะครับ แต่ในตำแหน่งของแบบไอ้ตัวที่แบบเอาไว้ทำเพิ่มแบบ Attack โจมตีรุนแรงอะไรอย่างเงี้ย xiao chun ก็พอทำได้ดีตรงนี้เลยนะ เนี่ยแล้วเราก็ค่อยๆอ่ากดเกมไปเรื่อยๆแล้วนะครับ นี่อ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู xiao chun กันนะครับ นี่ก็ freeze ได้นะมาสเคลคนคนเข้าไปนะครับ xiao chun ก็ Tiger Punch เข้าไปนะครับ เนี่ยอ่าก็ damage ทำได้ประมาณหมื่นหนึ่งแบบไม่ใส่เกราะก็ให้ buff ทีมนะครับ ลูกเต๋าปาไปเรื่อยๆนะเนี่ยแล้วก็ลูกเต๋าก็นี่ครับค่อยๆวนค่อยๆทำ damage ทำทีมอ่าทำจังหวะให้ทีมเรื่อยๆนะครับ เนี่ยปึ้งเอามาชนนะครับ ฝั่งนั้นก็ติด cooldown skill ละนะครับ xiao chun ก็เป็นตัวเปิดนะแล้วก็ทำ damage เรื่อยๆนะครับ stun นะต่อยได้ด้วยอะไรอย่างนี้นะนะครับก็ประหยัด cost ดีประหยัด cost ดีแล้วก็ใช้งานได้สนุกสนานดีนะครับ มี xiao chun ได้ลงได้ไหมอ่าอันนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็น combo วน loop นรกนะครับนะปึ้ง Predator Cry xiao chun ต่อย xiao chun ก็จะเป็นตัวที่แบบทำหน้าที่ในการทำ damage ให้ทีมนะ นี่ครับลบบุชุมอ่า slow นะครับรีอีกรอบหนึ่งนะอ่าขวนก่อนนะครับอันแต่อันนี้ผมโลภไปหน่อยนะจริงๆผมผมน่าต้องแบบเก็บเจ้าตัวหอมไฟอะไรอย่างเงี้ยก่อนเนาะ เนี่ยแล้ว xiao chun ก็เนี่ยเห็นไหมฮะแบบจังหวะที่แบบว่าเตะแล้วก็ไป combo อ่าท่าสองได้ไหมแล้วก็ไปเตะท่าหนึ่งใส่เจ้าตัว Lich ไฟเนี่ย ถือว่าเป็นจังหวะที่สำคัญมากเลยนะทำดาบหักได้ด้วยนะครับ ถือว่าดีมาก นี่ครับเจอฮักไฟก็ไม่ค่อยหวั่นยำเกรงเท่าไหร่นักนะครับบึชตายไปแล้ว <laughs> แต่เป็นตัวที่แบบกรอบๆหนานุ่มบางกรอบสักนิดนึงนะ <laughs> ก็จะตายเร็วนะครับ แต่ว่าก็สามารถช่วยทีมได้เยอะในช่วงแรกๆเลยนะ การที่มี buff attack ในช่วงแรกแล้วก็ทำ damage ได้อย่างรุนแรงนี่ก็คือแบบว่าก็เป็นหน้าที่หลักของ xiao chun สวิฟแล้วนะครับ นี่ก็เป็นตัว xiao chun ที่ลองเอามาแนะนำนะครับผมแล้วก็เอามาลองเล่นกันสนุกๆใน Special League นะ ก็สำหรับ xiao chun นะถ้าตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบว่ามันทำจังหวะแล้วก็มีความสามารถในการที่จะ buff ให้ buff attack กับทีมนะครับ แล้วนอกจากนี้ก็คือยังโจมตีพร้อมกันได้ด้วยนะก็ตัวที่มีโครงสร้างแบบนี้ก็อาจเป็นล่มอ่าล่มล่มล่มมืดเนาะที่แบบว่า buff พร้อมโจมตีแต่ของล่มมืดจะเป็นแบบหมูนะ <laughs> อาจจะเทียบกันไม่ได้ แต่ว่าของ xiao chun เนี่ยก็คือสามารถโจมตีได้ด้วย แล้วก็ทำ buff ได้ด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบเอ้ยมีถ้าเกิดว่าโชคดีติด chain combo ต่อเนื่องด้วยท่าหมัดเมาของเขาเนี่ยนะครับก็บอกได้เลยว่าสนุกสนานแน่นอนนะฮะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็เติมถูกเติมไวเติมกับ Powerpay Powerful Payment นะครับผมก็เติมถูกบริการว่องรวดเร็วนะครับเข้า store ไทยด้วยทำให้ทาง Summoners Summoners War Thailand สามารถจัดกิจกรรมสนุกสนานมากมายนะครับก็เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย